ครับต่อไปท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานเพื่อสื่อไปยังท่าน ผู้จัดการกองทุนและ คณะทำงานรวมทั้ง ท่านคณะกรรมการกองทุนนะครับที่ ได้ ร่วมมือกันนะครับในการที่จะผลักดันภารกิจในช่วงปีที่ 18 19 ภายใต้บริบทของการเปลี่ยนแปลงของประเทศที่กำลังจะ เข้าไปสู่ยุคของการปฏิรูปและการวางยุทธศาสตร์ชาติในช่วงต่อไป อย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภารกิจของวุฒิสภาในช่วงนี้ก็ทำหน้าที่ตรงนี้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ทางสสส.ได้ดำเนินการมาหลายท่านก็คงพูดไปถึงว่า เกือบ 20 ปีนะครับซึ่งเป็น วันเวลาที่ไม่น้อยเลยทีเดียวในการพัฒนา บริบทของ แนวคิดในการทำงานรวมทั้งผู้คนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานประจำผู้ที่บริหารรวมทั้งเจ้าหน้าที่ ที่ก็คงเปลี่ยนแปลงหน้าตากันไปหลายๆปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ ที่เราได้เห็นเรื่องของภาคีเครือข่ายที่ท่านได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนและพยายามที่จะ ระบุให้ชัดว่ามีผู้รับทุนในปีที่ผ่านมาถึง 2,947 โครงการ รวม เป็น ทุนผู้รับทุนรายใหม่ 2,293 จากภาคีทั้งหมด 3,015 นะครับ ตรงนี้ที่ท่านพยายามจะพูดว่ามันคือการเสริมพลังความเข้มแข็งในการสร้างสุขภาวะ ก็ก่อน 18 ปีที่แล้ว มีใครสักกี่คนในประเทศนี้ที่รู้จักคำว่าสุขภาวะ มีแต่รู้จักคำว่าโรคภัย และไข้เจ็บซึ่ง หน้าที่ที่จะต้องดูแลก็คือกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ คุณพยาบาลก็ทำหน้าที่กันอย่างหามรุ่งหามค่ำ และจนกระทั่งทุกวันนี้ที่เทคโนโลยีทางการแพทย์พัฒนามาอย่างก้าวไกล ถ้าหากว่าเราไม่มีบริบทของการสร้างสุขภาพสุขภาวะ มาด้วยการสร้างพฤติกรรมและที่สำคัญนั้นก็คือสร้างภาคีเครือข่ายที่จะมาช่วยกันดูแลสุขภาพ ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับที่ท่านใช้คำว่ากลไกนี้เป็นกลไกน้ำมันหล่อลื่น เพียงเงิน 4,600 ล้านบาทอาจจะดูมากสำหรับบางหน่วยงาน ที่ทำแล้วใช้เงินเยอะๆแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราจะไป หารเฉลี่ยมันก็คงจะอยู่ที่สักประมาณหัวละ65 บาทต่อประชากร1คน ก็ต้องไปขอบคุณคนที่เขา ใช้สุราใช้บุหรี่นะครับที่เอาเงินก้อนนี้มาให้กับผู้คนที่จะสร้างเสริมสุขภาพ แล้วท่านก็ได้นำเอาเรื่องนี้มาในการดำเนินงาน ซึ่งจริงๆแล้วผมยังคิดว่าการจะเผยแพร่แล้วก็เปิดเผยชื่อของภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก แล้วให้ดาวไปเลยครับ ว่าหน่วยงานไหนทำงานกันมา15 ปี 20 ปี ให้ไปเลยครับที่เขาทำอยู่บนธรรมาภิบาลที่ดี ดีกว่าจะให้ผู้คนมาคลางแคลงแล้วก็ตั้งคำถามอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่า บุหรี่ก็ไม่ได้ผลเหล้าก็ไม่ได้ผล ทั้งๆที่จริงๆแล้ว มันก็เห็นผล อย่างน้อยมันไม่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมในอัตราที่เพิ่มขึ้น หรืออย่างน้อยบางส่วนมันก็ลดลงในอัตราที่เห็นได้ชัด อันตรงนี้ยังถือว่า เป็นสุขนวัตกรรมที่สำคัญนะครับที่ทาง องค์กรได้พัฒนามา สำนักงานคณะกรรมการกองทุนคงไม่ได้คิดอะไรต่ออะไรเองทั้งหมด เพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่ คิดสร้างสรรค์แล้วนำเอาแนวคิด เพื่อที่จะ ให้เงินทุน ไปสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่ผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และนี่คือแบบอย่าง ของกระบวนการของการปฏิรูปประเทศที่เราจำเป็นจะต้องพูดกันจากนี้ไป ต้องกราบเรียนท่านประธานว่า สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ใน วุฒิสภานั่นก็คือการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัด จริงๆแล้วทางสสส เขาได้ทำในเรื่องของการติดตาม และเสนอแนะมาโดยตลอดทุกปี อย่างน้อยก็เท่าที่ทราบ10 ปีที่แล้วผมก็เคยได้รับฟัง การนำเสนอผลงาน แม้กิจกรรมบางอย่างจะเป็นกิจกรรมที่จะดูเหมือนซ้ำๆเดิม แต่ในเรื่อง ที่มันเป็นการพัฒนาในเชิงคุณภาพ แล้วผมก็เชื่อว่า สุขภาวะหรือว่าสภาพแวดล้อมทางด้านสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดที่เป็นความสำเร็จของประเทศ น่าจะมีส่วนหนึ่งจากเงิน65 บาทต่อหัว ที่ทางกองทุนนี้บริหาร แม้ว่าบางโครงการและหลายโครงการอาจจะไม่ได้หารเฉลี่ยลงไปถึงตัวบุคคล โดยตรงก็ตาม แต่ในที่สุด กองทุนนี้มั้งครับที่ได้ทำให้เกิด สุขประเพณีขึ้นเป็นรายปี ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการวิ่ง เรื่องจักรยาน เรื่องของการเดิน เรื่องของกิจกรรมทางกายอื่นๆที่ท่านก็กำลังพยายามจะขยับ เพราะวันนี้แม้กระทั่งนาฬิกาใส่ข้อมือมันก็จะเริ่มเตือนแล้วครับว่า ท่านสวทั้งหลายที่นั่งอยู่ณขณะนี้ท่านยังไม่ได้ขยับตัวเลยอะไรทำนองนั้น ดังนั้น ผมจึงกล่าวได้ว่า กระบวนการของสำนักงานกองทุนนะครับ ได้เป็นไพโอเนียในการปฏิรูประบบสุขภาพมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วละ เป็นการนำกระบวนการปฏิรูปออกสู่สังคม นำผู้ประกอบวิชาชีพในหน้าที่ทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขให้ประดึงเอาพลังจากทางสังคมเนี่ยมาช่วย แล้วก็เป็นการ ชี้บทบาทของการปฏิรูปที่เป็นรูปธรรมที่สุดอันหนึ่ง ถึงได้ผมได้เรียนว่ามีการติดตามและได้ให้ข้อเสนอแนะมาแล้ว เหลือเพียงอย่างเดียวครับ ก็คงเร่งรัด ปีหน้าท่านอาจจะได้มาเร่งรัดให้ท่านเห็น ให้ทางวุฒิสภาได้เห็นนะครับว่า ดูว่าการบริหารในส่วนที่เรียกว่าเป็นดัชนี Integrity Transparency Assessment ที่ท่านได้มาเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักธรรมาภิบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อครับ เพราะว่าระบบการตรวจสอบหรืออะไรก็ดีเนี่ย ส่วนนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินเอาไปใช้ในด้านสุขภาพหรือสุขภาวะกับชุมชน แต่มันยังรวมไปถึงกระบวนการของการเรียนรู้ของชุมชนและประชาชนที่ภาครัฐ ไม่เคยให้กับประชาชนเลย ดังนั้น เป็นการฝ่าจารีตนิยมที่สำคัญ ที่บ่งชี้ให้เห็นนะครับว่า ในกระบวนการปฏิรูปต้องใช้แนวนี้ ต้องเชื่อมั่นว่าถ้าสามารถเอาเงินไปผ่านทางกลไกชุมชน นะครับกลไกท้องถิ่นอบต.ก็ได้ ชุมชนก็ได้สภาองค์กรชุมชนก็ได้การมันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ล้วนแล้วแต่จะได้ผลตอบแทนกลับมา ท่านอาจจะจำเป็นต้องชี้ในเรื่องของ ตัวเลขอันหนึ่งที่เรียกว่า Social Return on Investment หรือว่า ผลการตอบแทนทางสังคม ที่ได้รับกลับมายังพี่น้องประชาชน ที่ทำให้เราได้เห็นว่ากระบวนการเหล่านี้นั้น นำไปสู่ความมี สุขภาพสุขภาวะที่ดีขึ้นอย่างไรดังนั้นผมจึงขออนุญาตให้กำลังใจนะครับกับทางสำนักงาน ที่ท่านได้ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านสุขภาพและที่สำคัญเน้นคำว่าสุขภาวะ ด้านการพัฒนากระบวนการชุมชนท่านเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ เพราะเงินเมื่อลงไปสู่ชุมชนไม่ได้ผ่านทางการเมืองไม่ได้ผ่านทางการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปเพ่งเล็งเท่าไหร่นักยกเว้นในแวดวงเดียวกันเอง มีการพัฒนาบริบททางสังคม ที่ให้มีประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น แล้วเราก็ได้เห็นว่ากลไกที่อสม.ส่วนหนึ่งมาทำเหล่านี้มันมาจากกิจกรรมเหล่านี้ด้วย และที่สำคัญก็คือเป็นการพัฒนาเป็นการแทรกเป็นการปรับตัวเข้าสู่วิถีชีวิตประจำวันเพื่อการสร้างสุขภาวะ ก็หวังไว้ว่าท่านจะได้นำเอา ข้อมูลใหม่ๆนะครับในการนำเสนอในปีหน้ามาขอบพระคุณครับ